เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต เด็กกำลังโตแค่อยากจะโชว์แค่อยากจะโม เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต ถ้ามาบังคับพวกเราจะจะ say no เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต เด็กกำลังโตแค่อยากจะโชว์แค่อยากจะโม เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต ถ้ามาบังคับพวกเราจะจะ say no พวกเรามันเด็กกำลังโตแค่อยากจะโชว์แค่อยากจะโม ถ้ามาบังคับพวกเราจะจะ say no
ก็พวกผู้ใหญ่อาจจะมองว่าเป็นเด็กคุยโว ทั้งๆที่จริงเราก็แค่อยากโต
แค่อยากจะระบายไม่อยากให้ต้องโมโหอย่าเพิ่งตีความว่าเราเพิ่งจะสิบสี่ไม่ใช่พิเศษโลโซ
โลโซ
'Cause we are เด็กกำลังกำลังโต
เด็กกำลังโต
เด็กกำลังโต เด็กกำลังโตแค่อยากจะโชว์แค่อยากจะโม เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต ถ้ามาบังคับพวกเราจะจะ say no เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต เด็กกำลังโตแค่อยากจะโชว์แค่อยากจะโม เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต ถ้ามาบังคับพวกเราจะจะ say no บางคนก็อาจมีน้อยใจชอบเก็บตัวหรือขี้กลัว บางคนก็อาจชอบแกล้ง ชอบแสดงขี้ระแวง ชอบตะแบงไม่เสแสร้ง ทั้งๆที่จริงเราก็แค่เด็กปะวะ
เด็กอะไรอ่ะ
เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต ถ้ามาบังคับพวกเราจะจะ say no วันนี้โคตรตื่นเต้นเลยวะเรียนการแสดงวันแรก
เออ วันนี้ไอก็ตื่นเต้นมาก ไม่ได้มาเรียนนานเลย
อยากรู้จัง ว่าวันนี้จะมีสาวๆมาเรียนไหม
ถ้างั้นวันนี้ก็ be thrilled ละกัน
อ๋อ คือจะบอกว่าให้ลุ้นเอาใช่ป่ะ
เออ ใช่
เด็กๆครับได้เวลาเรียนแล้ว มาเข้าเรียน
ครับ
ครูไก่เรียกแล้ว ไปเข้าคลาสกัน
เฮ้ย ไอแคน
อะไร
พี่คนนั้นโคตรน่ารักอะ
ไหน
ไหน
เฮ้ย
ไปเลยเว้ย
เดี๋ยวอีกแล้ว โอ้ โดนแกล้งอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Act Lab Act รวย Outing Camp ค่ะ ครูชื่อครูนับนะคะ จาก Act รวยค่ะ และนี่นะคะครูไก่จาก Act Lab ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะครูจะให้ทุกคนเนี่ยไปพักผ่อนตามอัธยาศัย แล้วก็สามโมงมาเจอกันตรงนี้นะคะครูจะพาทุกคนไปที่ห้องพักต่อค่ะ
และก็อย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดดูแลรักษาเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับแรก ทุกคนเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมไหม เสียงแค่นี้ไม่เอาพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเที่ยวกันเลย
แล้วหยิบกระเป๋าไปก่อนเลยไหม
เอาดิ เอาดิ แล้วของรามมาไหนอะ แล้วไอ้แคนอะ แคน
มีอะไรเหรอ
เป็นไรวะเพื่อน
อ๋อเมื่อคืนนอนน้อยไปหน่อยอ่ะ ตอนนี้ก็เลยมึน
อ่านอนน้อย
เฮ้ย
ๆ ใช่
ถ้าไม่ไหวอ่ะ ไปนอนก่อนได้นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอหายแล้ว
อ๋อ
งั้นถ้าไม่เป็นไรแล้ว เราไปว่ายน้ำกันไหม
ไปดิ ไป ไป go go boy วันนี้โคตรสนุกเลยอะว่าปะ
จริง อากาศก็ดีดี
มีใครเห็นโอบแคนลามปะ ไม่เห็นเลยอะ
อืมคิดถึงเหรอจ๊ะ
ไม่ต้องเดาก็รู้เลยว่าใครท
ใครอะเมื่อกี้เรา เห็นไอ้รามทำนะ
เฮ้ย อย่ามาโบ้ยกันดิ
ำไม่ต้องมาอ้างเลย คนที่ทำแบบเนี้ยก็มีอยู่คนเดียว
ใครอะ
แกไง
โอ้โหโห พร้อมเพรียงกันเชียร์
แล้วเมื่อไหร่จะได้กินข้าวอ่ะ หิวแล้ว
พี่นิ่มใจเย็นก่อนนะ เมื่อกี้เราก็เพิ่งกินน้ำมะพร้าวกันไปตั้งเยอะ
ก็มันไม่อิ่มนี่
ฮะ เมื่อกี้พี่กินไปตั้งห้าลูกเลยนะ
แค่ห้าลูกเอง แค่เหรอ
เดี๋ยวไปซื้อให้เลยไหมล่ะ เห็นบ่นจังเลย
ก็ดีนะ
ฮะ นี่พูดประชดนะเนี่ย
ก็พูดเองอย่าบ่นดิ ลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นนะ
โอ้โหครับคุณนายครับผม ได้ครับ
แกจะให้โอบไปซื้อจริงเหรอ จะดีเหรอ
ทำไมเราต้องมาเป็นคนดีตอนนี้ด้วยวะ คนดีแบบนี้ไม่ใช่เราเลยวะ เฮ้ย อะไรวะ
สดชื่นไหมทุกคน
พี่โอไม่กินด้วยกันเหรอ
ไม่เป็นไรครับ แค่ทุกคนกิน เราก็ชื่นใจแล้วครับผม
ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
รู้สึกเหมือน มีอะไรอยู่ในน้ำมะพร้าวเลยอะ
หนูก็รู้สึกเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็แค่จิ้งจกยางเองไม่ต้องกลัวหรอก
ไอโอม แกต้องตาย
เฮ้ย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 เบาอย่าอย่าอย่า
เรียนแอคทวยสนุกไหมครับ
สนุกดี
ไอเรียน Act Lab นะครับนี่ มากับ แต่ว่าไอมีนะ นี่ ไอมีแม่ซื้อให้แม่ซื้อให้ซื้อให้ นี่แล้วก็นี่พี่น้ำชอบไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไอให้แม่ซื้อให้นะ
อ้าวเพื่อนแคนมาทำอะไรตรงนี้นี่ครับเพื่อนหาตั้งนาน
พอดีไอมีเพื่อนใหม่ไงนี่ พี่น้ำ she's from แอครวย
สวัสดี
สวัสดีครับผมชื่อโอบนะครับเป็นเพื่อนในแคนมานะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ดีที่รู้จักเช่นกันครับผม
ไอโอบอยู่นั่นไง ไอโอบ ดี
เบาเบา เบาเบาเบาครับ
ไอต้องขอโทษแทน my friends ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนกันก็แบบนี้แหละ
ผมพูดด้วยครับพี่เพื่อนผมมันบ้าครับ
นี่นี่แกว่าใครบ้า
ว่าใครอ่ะ
ไอโอบ
งั้น เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะแคน
ได้ครับบ๊ายบายครับ
ให้ทุกคนกลับไปที่ห้องของตัวเองแล้วห้าโมงมาเจอกันตรงนี้ก็ทานข้าวโอเค
ค่ะ
โอ้ไอ้แคนตดทำไมเนี่ยเพื่อนโคตรเหม็นเลย
เฮ้ย เฮ้ยไอไม่ได้ทำนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ทำนะ
ไม่เป็นไรแคนตดเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไก่ครับแต่แคนไม่ได้ทำจริงๆนะครับแคนไม่ได้ตดจริง
ๆถ้าแคนไม่ได้ทำแคนก็ไม่เห็นต้องอายนี่ถ้าไม่ได้ตดก็ไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนนี่จริงไหมอ่ะงั้นพวกเราแยกย้ายกันกลับห้องได้แล้วนะครับห้าโมงมาเจอกันตรงนี้นะไปแยกเหม็นตดแคนเหลือเกิน
ไปค่ะเด็กแอครวยตามคุณนับมา
เมื่อกี้ยูแกล้งเอาถุงตดมาวางใช่ไหม
ก็แค่แกล้งเล่นๆเองเพื่อน
แต่ไอไม่เล่นไง พี่น้ำเขาขำเห็นไหม ยูก็รู้ว่าไอชอบเขา
โอเค ขอโทษงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าจะไม่ทำแล้วนะ โอเคปะ
อย่าให้มีครั้งหน้าละกัน Cause I don't like it. เออโอ ไอกะจะเอาของให้พี่น้ำเขาอะ
ของอะไรวะเพื่อน
นี่ไง
ช็อกโกแลตเหรอ
Yes, because ช็อกโกแลตเป็นตัวแทนแห่งความรัก แล้วไอ ก็จะมอบให้พี่น้ำด้วยแล้วก็จะบอกชอบเขา
อ๋อ อืมหยุดเพ้อก่อนครับเพื่อนเหมือนพี่เขาจะชอบอ่ะ
พนันกันปะล่ะ
ก็ได้ แล้ว จะเอาไปให้พี่เขาตอนไหนอ่ะ
ไอกะจะให้ตอน after dinner
อ่ะ โอเค
ดีไหม
ได้ได้ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
I'm gonna, I'm gonna give it to her. I'm just gonna say thank you. I'm just gonna say 君の
เราจะทำได้ไหมเนี่ย
อ้าวแทนมาทำอะไรเหรอ
คือ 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 ไอมีของมาให้ครับ
อ๋อ อะไรเหรอ
ไอ เอาช็อกโกแลตมาฝากครับ
อ๋อ ขอบคุณมากนะ
ครับ
พี่น้ำ พี่น้ำ พี่น้ำเป็นไร พี่น้ำตื่นสิ พี่น้ำ แมลงสาบปลอม ใครมันแกล้งนะ พี่น้ำตื่น พี่น้ำตื่น
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
คือตอนนั้นตอนที่แคนให้ขนมพี่น้ำแล้วพอพี่น้ำเปิดกล่องช็อกโกแลตพี่เขาก็ตกใจสลบไปแล้วสรุปว่าในกล่องมันมีแมลงสาบปลอมครับ
แล้ว มองเราทำไมอ่ะ
ก็มีแต่โอบคนเดียวที่จะทำเรื่องแบบนี้ได้อะ
พี่โอเป็นคนทำใช่ไหม
เออ เราเป็นคนทำเองอ่ะ ตอนแรกก็ ก็จะ แกล้งแคนมาเล่นๆแต่ก็ ไม่คิดว่า จะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้
ไอโอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอจะไม่ทนอยู่แล้วนะไอจะไม่ทนอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่อยู่ Act Lab ตั้งแต่ตอนที่อยู่ Act Lab ที่อยู่เทน้ำใส่กางเกงไง แล้วนี่ตอนบ่าย ไอ้ไอ้ถุงตดเนี่ยเรายัง จะมาเอาแมลงสาบให้พี่น้ำอีกเฮ้ยเฮ้ย
จริง แถมยังเอาจิ้งจกมาใส่น้ำมะพร้าวอีก
โอบทำแบบนี้ทำไม
ตอนแรกผมก็แค่อยากจะทำให้ทุกคนสนุกอะครับแล้วก็ไม่เครียดก็แค่นั้นเองครับ
แค่กว่าเดิมอีก
ก็ ก็แค่แกล้งเล่นๆไม่คิดว่าจะโกรธกันขนาดนี้ไง
ไอยอมอยู่มากี่ครั้งแล้วนี่ไอใจเย็นสุดแล้วนะแต่นี่มันทำให้คนบาดเจ็บมันใช่ไหม มันใช่ไหม
ก็เราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เข้าใจป่ะ เราก็ไม่คิดด้วยว่าพี่น้ำเขาจะกลัวแมลงสาบขนาดนี้
แล้วมันควรทำไหมล่ะ
ก็เราไม่ได้ตั้งใจจะทำไงเข้าใจป่ะ
แล้วมันควรทำไหม
ก็แค่แกล้งเล่นๆเปล่าวะเป็นไร
ใช้สมองสิ
แค่แกล้งเล่นๆไหม
มีสมองไหม
พี่ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้น
ผมขอโทษนะครับพี่ผมไม่คิดว่าพี่จะกลัวแมลงสาบขนาดนี้ครับผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไร จริงๆพี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ถ้ายังทำแบบนี้อีกอะ ระวังจะไม่มีเพื่อนคบนะ
ขอโทษนะครับ
แคน โอบ ครูมีเรื่องต้องคุยด้วย เรามาคุยกันแบบคนโตๆแล้วนะ โอบลองคิดสิ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาแกล้งโอบ มาทำกับโอบเหมือนที่โอบทำกับเพื่อน โอบจะรู้สึกยังไง
ไม่ชอบครับ
และแคนอะ เพื่อนเขาแกล้งแคน เพื่อนเขาทำไม่ดีกับแคน แคนโกรธ แคนรู้สึกไม่ดี แต่แคนเก็บไว้คนเดียว แล้วเพื่อนเขาจะรู้ไหม เพื่อนเขาก็แกล้งแคนต่อไง แล้วมันมีอะไรดีขึ้นมาไหม สุดท้ายแคนก็ใช้อารมณ์ แล้วก็ใช้กำลัง แล้วถ้าเพื่อนเขาบาดเจ็บขึ้นไปอ่ะ เป็นไง
แต่ไอไม่ผิดนะ โอบมาแกล้งไอก่อน ไอก็แค่อยากให้โอบรู้ว่าไออ่ะก็โกรธเป็นเหมือนกัน
เราก็แค่อยากให้ทุกคนไม่เครียดก็แค่นั้นเอง
แต่นี่มันทำเกินกว่าเหตุไง มันมีคนบาดเจ็บ
เถียงกันไปก็เท่านั้นน่ะ ใครผิดก็ขอโทษ ทำไม่ได้เหรอ แค่นี้เอง
เราขอโทษนะที่ชอบไปแกล้งแคนอะ
ครั้งอื่นอ่ะ เราไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ แต่ครั้งเนี้ย มันเกินกว่าเหตุจริง
นี่คือจะไม่มีใครยอมใครถูกต้องไหม งั้นถ้ามันจะไม่จบก็ต่อยกันคืนคนละที แลกกันจะได้จบ อ่ะ
ผมขอเปลี่ยนเป็นจับมือแทนต่อยได้ไหมครับ เมื่อกี้ยังยังเจ็บอยู่เลยครับ
ถ้าทั้งสองคนโอเคก็จับมือกันก็ได้
ๆยังไงก็ได้ครับ
เราขอโทษนะที่ชอบแกล้งแคนอะ
แล้วก็ขอโทษเหมือนกันที่ต่อยยูไป
งั้นถือว่าเจ้ากันนะ แล้วก็เราก็ ขอโทษผู้แกด้วยนะที่ ชอบไปแกล้งอะ
ไม่เป็นไรเลยไม่ต้องคิดมาก เราชินแล้ว
เราแค่เห็นนายสำนึกผิดอ่ะ เราก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณผู้แกมากนะที่ ให้อภัยเราอ่ะ งั้น ทีหลัง เราจะแกล้งให้น้อยลงแล้วกัน
อ้าว
ไม่ได้สำนึกผิดนี่นา
งั้นต้องโดน
เฮ้ย
เออ
โดน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
กูรักนะโอบ
เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต
ค่อยๆเรียนรู้กันไป
เด็กกำลังโตที่อยากจะโชว์ที่อยากจะโมเด็กกำลังโต เด็กกำลังโตถ้ามาบังคับพวกเราจะจะ say no เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต เด็กกำลังโตที่อยากจะโชว์ที่อยากจะโม เด็กกำลังโต เด็กกำลังโตถ้ามาบังคับพวกเราจะจะ say no พวกเรามันเด็กกำลังโตที่อยากจะโชว์ที่อยากจะโมถ้ามาบังคับพวกเราจะ just say no
ก็พวกผู้ใหญ่อาจจะมองว่าเป็นเด็กคุยโวทั้งๆที่จริงเราก็แค่อยากโต
แค่อยากจะระบายไม่อยากให้ต้องโมโหอย่าเพิ่งตีความว่าเราเพิ่งจะสิบสี่ไม่ใช่พี่เสกโลโซโลโซ Cause we are เด็กกำลัง เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต เด็กกำลังโตแค่อยากจะโชว์แค่อยากจะโม เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต ถ้ามาบังคับพวกเราจะ just say no เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต